ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวฉบับเต็มของ Lovol M504 ปี 2025 ซึ่งเป็นรถแทรกเตอร์อเนกประสงค์ขนาดกลางที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในปีนี้ มาดูกันว่าทำไมรุ่นนี้ถึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับงานเกษตรกรรมและงานอุตสาหกรรมเบาๆ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ lovol M504 ปี 2025 กันก่อนตัวรถมาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย ดูแข็งแกร่งและมีความเป็นมืออาชีพ สีแดงเมทัลลิกเงางามเพิ่มความโดดเด่นเมื่ออยู่ในโชว์รูมหรืออยู่กลางทุ่ง ด้านหน้าของรถมีไฟหน้าเลดที่ส่องสว่างได้ดีในทุกสภาพแวดล้อม ตัวกระจังหน้าถูกออกแบบให้มีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่เพื่อช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนล้อเป็นล้อขนาดใหญ่พร้อมยางสำหรับใช้งานในทุกสภาพพื้นที่ ตั้งแต่พื้นดินธรรมดาไปจนถึงพื้นที่เปียกหรือขรุขระ ตัวโครงสร้างโดยรวมของรถมีความแข็งแรงและทนทาน พร้อมรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยมเมื่อใช้งานหนักในระยะยาว เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายของผู้ใช้งานเป็นหลัก เบาะนั่งกว้างขวางบุด้วยวัสดุอย่างดีมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดความเมื่อยล้าระหว่างการขับขี่เป็นเวลานาน คอนโซลหน้าถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถตรวจสอบสถานะเครื่องยนต์ รอบเครื่องความเร็วและการใช้น้ำมันได้แบบเรียลไทม์ พวงมาลัยมีระบบ power ที่ช่วยให้ควบคุมได้ง่าย แม้ในพื้นที่แคบหรือการหมุนในจุดที่จำกัด และยังมีระบบเกียร์ที่ปรับเปลี่ยนได้หลายระดับ ทำให้เหมาะสมกับทุกประเภทของงาน ไม่ว่าจะเป็นการไถนาพรวนดินหรือการลากจูงอุปกรณ์อื่น ๆ ด้านสมรรถนะ Lovol M504 ปี 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 50 แรงม้า ซึ่งให้กำลังขับที่ดีเยี่ยมในงานเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมขนาดกลาง มีระบบส่งกำลังที่ปรับจูนมาอย่างแม่นยำ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว ระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ 4WD ทำให้สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพพื้นที่ แม้พื้นที่ลาดชันหรือโคลนลึกนอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนที่ออกแบบใหม่เพื่อลดปัญหาความร้อนสะสมขณะทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้ดีขึ้น Lovol M504 ยังมาพร้อมกับ PTO Power Take Off ที่ให้แรงบิดสูงสำหรับการใช้งานกับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เช่นเครื่องตัดหญ้าเครื่องหว่านเมล็ดหรือเครื่องพ่นยาซึ่งทำให้รถคันนี้เป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์ในไร่นาอย่างแท้จริง ความสามารถในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ด้วยการออกแบบระบบฉีดจ่ายน้ำมันแบบใหม่ที่แม่นยำมากขึ้น ลดการสิ้นเปลืองได้อย่างชัดเจน ในเรื่องของราคานั้น Lovol M504 ปี 2025 ถือว่าให้ความคุ้มค่าสูงมากเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่ได้รับ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 750,000 บาทถึง 850,000 บาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและการติดตั้งเพิ่มเติมจากผู้จำหน่าย ราคานี้ถือว่าเหมาะสมมากสำหรับเกษตรกรหรือผู้ประกอบการที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่มีความสามารถรอบด้าน และใช้ได้ในระยะยาวโดยไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ สรุปแล้ว lovol M504 ปี 2025 คือรถแทรกเตอร์ที่ลงตัวทั้งในเรื่องของดีไซน์ ความสะดวกสบายในการขับขี่สมรรถนะในการทำงานและความคุ้มค่าของราคาไม่ว่าจะเป็นงานในไร่นางานก่อสร้างเบาๆ หรือการใช้งานทั่วไปในพื้นที่ชนบท รถรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี หากคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ขนาดกลางที่ครบเครื่อง รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคตแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ